อันนี้ก็สวยเนาะ ดูดิที่ก็งามงาม
จะบอกว่าที่วัดผาซ่อนแก้วที่เรามาในวันนี้ก็มีเรื่องโชคดีที่ไม่ได้คาดฝันเอาไว้ด้วย อยากรู้ก็ติดตามรอชมนะครับ ที่ใต้ฐานของพระพุทธเจ้า5พระองค์องค์ใหญ่ มีห้องโถง ซึ่งก็เป็นความโชคดีแรกก็คือปกติ จะไม่ได้เปิดให้เข้าชมทุกวัน แต่วันนี้เปิดให้เข้าชม ถือว่าโชคดีจริงๆผนังและเสารวมถึงพระพุทธรูปภายใน ประดับตกแต่งด้วยคริสตัลสีขาว เขาว่ารวมกันแล้วเนี่ยเกือบ 20 ล้านเม็ดเลย สะท้อนแสงระยิบระยับสวยงามมากๆครับว่าแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกซะหน่อยเดินลงมาอีกชั้นหนึ่งในห้องโถง จะพบพระพุทธรูปปางไสยาสน์สีขาวองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นปางประจำวันอังคาร วันเกิดของผมพอดีเลย ก็เลยจัดทำบุญซะหน่อยข้างๆกันมีรูปปั้น ตู้โชว์เครื่องมงคล และของสะสมต่างๆ ประหนึ่งเหมือนเดินพิพิธภัณฑ์ย่อมๆ ทางวัดกำลังเปิดให้ร่วมบริจาคสมทบทุนก่อสร้างพระอุโบสถแห่งใหม่ หรือบริจาคเงินเพื่อทำนุบำรุงวัดตามกำลังศรัทธาได้เลยครับ
สุโขโมทนานาง ทอดคงบุรินทร์
แล้วก็มาถึงเรื่องโชคดีอีกเรื่อง คือวันนี้ทางวัดมีงานรับพระธุดงค์จำนวน 700 รูป ในโครงการจาริกธุดงค์ จากวัดพระธาตุผาเงา จังหวัดเชียงราย ซึ่งผมก็มีโอกาสได้อยู่รออนุโมทนาบุญด้วย นับว่าโชคดีจริงๆเลยครับ
น้ำหอมเราจะพรมใส่กับดอกไม้ก็ได้ นะแต่ว่ารดเท้าไม่อนุญาตให้รดนะเพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นกระเบื้องเดี๋ยวมันจะเปียกญาติโยม ดอกไม้ได้ดอกไม้ได้แต่น้ำกับน้ำหอมนี่ไม่อนุญาต
แล้วก็มาถึงเรื่องโชคดีอีกเรื่อง คือวันนี้ทางวัดมีงานรับพระธุดงค์จำนวน 700 รูป ในโครงการจาริกธุดงค์ จากวัดพระธาตุผาเงา จังหวัดเชียงราย ซึ่งผมก็มีโอกาสได้อยู่รออนุโมทนาบุญด้วย นับว่าโชคดีจริงๆเลยครับ <laughs>
น้ำหอมเราจะพรมใส่กับดอกไม้ก็ได้ นะแต่ว่ารดเท้าไม่อนุญาตให้รดนะเพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นกระเบื้องเดี๋ยวมันจะเปียกญาติโยม ดอกไม้ได้ดอกไม้ได้แต่น้ำกับน้ำหอมนี่ไม่อนุญาต